ก็วันนี้จะเป็นเรื่องของการแก้สมการ3ตัวแปร ซึ่งการแก้สมการ3ตัวแปรเนี่ย มันมีวิธีจะใช้ทั้งหมดมีอยู่4วิธี ครูจะเรียงไปตามเนี่ยนะ วิธีที่1คือการกำจัดตัวแปร ใช้พื้นฐานความรู้ของม.3 เลย วิธีที่2ก็คือการแก้สมการโดยใช้ inverse แล้ว inverse ก็บอกว่าเข้าใจได้นะ inverse ของเมทริกซ์ A ก็ต้องเป็นเศษ1ส่วน d determinant A แล้วก็ adjoint A อ่ะโอเค determinant ไม่มีปัญหา มี adjoint A ขยายความเป็น cofactor ของเมทริกซ์ A แล้วก็ transpose ไอ้ที่ว่าขั้นตอนมันจะเยอะๆขั้นตอนมันเยอะๆคือไอ้ตรงนี้แหละ อย่าลืมนะ cofactor ของเมทริกซ์ A ต้องเป็นเมทริกซ์ถูกปะ แล้วมันก็จะมีอยู่9ตัวไอ้ตรงเนี้ยที่ว่าขั้นตอนมันเยอะๆคือต้องคิด C 1 2 C 1 3เนี่ยอยู่ทั้งหมด9ครั้ง คิดผิดแค่เครื่องหมายตัวเดียวเสร็จเลย แล้วก็คำว่าเมทริกซ์แต่งเติมเมทริกซ์แต่งเติมนี่ก็คือเจอครั้งแรกเมื่อวันจันทร์มันจะงงๆหน่อย นั่นแหละ วิธีที่3เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ กาทิ้งเลยก็ได้โดยปกตินะ ข้อนี้เขาไม่ค่อยจะยุ่ง เขาจะใช้ที่ครูเขามักจะให้เราทำเนี่ยก็คือ ใช้ inverse กับวิธี Cramer Cramer เข้าใจได้แล้วก็ง่ายสุดใน2 ถึง 4เพราะอะไร ของวิธี Cramer จะใช้เรื่องของ determinant อย่างเดียวแล้ว determinant เนี่ย เราก็ใช้วิธีการ เพิ่ม แล้วก็คูณทแยง คูณทแยงโอเค รวมๆวันนี้จะพูดประมาณนี้ เริ่มต้นที่หน้า59ข้อ4จะใช้วิธีการกำจัดตัวแปรแบบม.3 ตัวเลขอะไม่ค่อยผิดหรอกมันจะไปผิดเครื่องหมายบวกลบนี่แหละที่เราผิดกันบ่อยๆนะ แต่ทีนี้วิธีที่1ใช้ การกำจัด ตัวแปร ถ้าเป็นการกำจัดตัวแปรเราก็จะต้องมี สมการที่1สมการที่2และสมการที่3แล้วเราก็มาดูไงว่าเราจะเอาตัวแปรไหนให้มันหายไป ตัวแปรไหนที่จะหายไปนี่คือเราก็ดูจากโจทย์ตรงๆก่อนเลยเนี่ยว่ามันมีตัวแปรไหนที่สัมประสิทธิ์มันเป็นตัวเลขเดียวกันไหม อย่างข้อเนี้ยมันมี y สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันก็คือมันเป็นเลขหนึ่งหมดแหละเพียงแต่ว่าเป็นบวกมั่งลบมั่งดังนั้นการกำจัดตัวแปรสำหรับข้อนี้ อันดับแรกก็คือทำ y ให้หายไปก่อน ถ้าทำ y ให้หายไปให้ดูทีละคู่นะ สมการมันมี3สมการเนี่ยให้ดูทีละ2สมการ เราดูสมการ1กับสมการ2ก่อน เอาสมการ1กับสมการ2แล้วก็ดูที่ y นั่นแหละ เป็นยังไงไม่ต้องคูณอะไรหรอกเพราะมันเป็นเลข1เหมือนกันเพียงแต่ว่าเครื่องหมายคนละตัว ถ้าเป็นเครื่องหมายคนละตัวเนี่ย y ให้หายไป จะต้องทำการ บวกกัน แล้ว y ก็จะหาย แล้ววิธีครูนี้ครูไม่อยากลอกใหม่นะ ครูดูนี้เลย มันบวกกันก็บวกกันเป็นคู่ๆนี้เลย เข้าใจง่ายดีขี้เกียจเขียนเยอะ แบบเนี้ย พอบวกกันเสร็จปุ๊บอ้าวตำแหน่งของ x เป็นยังไง ก็กลายเป็น 5x y หาย แล้ว z น่ะ ลบ1บวก3ก็เหลือบวก 2z แล้วข้างหลังอ่ะก็เท่ากับ23อันนี้ก็เป็นสมการที่4อ่ะแล้วต่อมา ถ้าเราจับคู่1กับ2แล้วนะ เราจะจับคู่1กับ3หรือไม่ก็2กับ3ก็ได้ แล้วแต่เราเลย ก็คือมันมีอยู่3สมการให้จับทีละ2สมการเนี่ยจะจับ2ครั้ง แล้วถ้าลักษณะนี้ครูก็จับ2กับ3เนี่ยมันอยู่ใกล้กัน มันจะได้เขียนแบบบวกลบกันแนวตั้งได้เห็นเลยอ่ะครูเอาอย่างนี้2กับ3ทำอะไรกัน ก็ให้ดูที่ y ถ้า y เครื่องหมายไม่เหมือนกัน ถ้าเครื่องหมายไม่เหมือนกันให้เอา2สมการมาบวกกัน แล้วก็บวกกันเป็นคู่ๆเลย แบบนี้ 2x กับ 7x รวมกันก็กลายเป็น 9x y ก็หายกันไป แล้ว z ก็คือ3กับ1บวกกันก็กลายเป็น 4z แล้วข้างหลังก็บวกกันก็กลายเป็น 43 นี่ก็เป็นสมการที่ 5 ทีนี้นี่ไง การกำจัดตัวแปร มันมีอยู่3ตัวแปรเนี่ย เรากำจัดสัก1ตัวแปรให้หายไปก่อน ก็คือดูจากโจทย์ข้อเนี่ย มันมี y ที่มันทำให้หายไปได้ง่าย ๆ เลย พอเราทำไว้ให้หายไปแล้ว โดยการจับ2สมการเนี่ย2ครั้งลักษณะนี้เราก็ได้สมการ4กับสมการ5ซึ่งสมการ4กับสมการ5มันจะเหลือ x กับ z เฉยๆพอเหลือ x กับ z นี่ก็คือเหมือนตอนมา3เป๊ะเลย เราก็มาดู4กับ5จะทำอะไรให้หายไป จะทำอะไรให้หายไปก็ดูสัมประสิทธิ์มันนะเนาะว่าอันไหนทำให้เท่ากันได้ ง่าย ๆ ก็จะมีตัว z นั่นแหละ ถ้าทำให้เท่ากันเอาครูที่เขียนใหม่เยอะๆนะแล้วก็ครูเอา4คูณ2เลย พอ4คูณ2เสร็จปุ๊บก็ทุกตัวก็คูณ2ก็กลายเป็น 10x บวก 4z เท่ากับ 46 อันนี้เป็นสมการที่ 6 แล้ว 5 กับ 6 ทำอะไรกัน z ถึงหาย เราก็ดูตำแหน่งสัมประสิทธิ์ที่เท่ากันคือตรง z เนี่ย เป็นยังไงบวกเหมือนกันโอเค ถ้าเจอลักษณะเครื่องหมายเหมือนกันจับ2สมการลบกันเลย เนี่ย ดังนั้น 10x ลบ 9x ก็เหลือ x เดียว z หายข้างหลังก็คือเหลือ 3 ได้แล้วตัวที่ 1แล้วทีนี้ก็ไปแทนในสมการไหนสักสมการ 1เอาสมการที่มี2ตัวแปรสิ แทนในสมการ4แล้วก็เดี๋ยวได้ z ออกมา สมการ4คือ 5x 5x x คือ3บวก 2z เท่ากับ23นี่คือ 2z ค้างไว้23ก็23ทีนี้ตรงนี้ได้15ก็ย้ายไปข้างหลังไปเป็นลบ15ลบกันได้8นั้น z ของเราก็คือ4ได้ x เท่ากับ3 z เท่ากับ4เราก็ไปแทนในสมการ1น้อยสุดเนาะ ไปแทน ในสมการ1ก็จะได้ 3 x บวก y ลบ z เท่ากับ3โอเค y ของเรา ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ล่ะข้างหลัง3ปกติเอา3คูณ3เป็น9ย้ายไปลบ เป็นลบ9 4ลบก็ย้ายไปบวก ก็ได้เป็น ลบ2โอเคได้แล้วคำตอบ อันเนี้ยมันจะเข้าใจง่ายเพียงแต่ข้อโจทย์ข้อเนี้ยมันจะง่ายหน่อยนึงเพราะว่าตรงตัวแปร y มันจับบวกลบกันได้เลยนะไม่ต้องไปคูณสมการอะไรนะ หนึ่งลักษณะเนี้ยเป็นการแก้สมการ3ตัวแปรแบบกำจัดตัวแปรพื้นฐานความรู้ของม.3 นะ น่าจะเข้าใจได้เลย แล้วก็จะยากหรือไม่ยากก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรที่เขาให้มานะว่ามันทำให้หายไปง่ายหรือยากเนาะ